สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสือสมาร์ทออนทีวีรายการที่เสือหลายตัวอยู่ถ้ำเดียวกันได้ และจะมารวมพลังกันเพื่อหาโอกาสการลงทุนให้กับทุกท่านค่ะ วันนี้เราอยู่กับเสือ
เสือสุกิจครับ เสือกลยุทธ์ครับ
และ
เสืออติ เสืออนุพันธ์ครับ
โอ้โห วันนี้มาหล่อเลยนะคะ
อ๋อผ้าพันคอก็สวยนะครับ
แน่นอนค่ะ
เสือทีน่า
ตั้งใจตั้งใจนะคะ
ครับ
เตรียมมาพร้อมเพราะว่าเดือนที่แล้วค่ะ
อืม
เราคุยกันไปในเรื่องของกลุ่มมีเดียใช่ไหมคะพี่ป๋องคะ
ใช่ครับ ก็เราก็ได้ทราบแล้วล่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของทิศทางของธุรกิจโฆษณาหรือมีเดียเนี่ยเขาจะเป็นยังไง
อืม ค่ะ ใช่ก็ชัดเจนเนาะว่าออนไลน์เนี่ยมันมาแน่ๆ
นะ แรง
แรง
เป็นธุรกิจแรงที่ที่เรารายการเราพยายามหาธุรกิจใหม่ๆและธุรกิจแรงๆนะ
ถูก ใช่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เห็นไปแล้วว่าไอ้ตัวออนไลน์มันมาแบบนี้เนี่ยนะคะ โอกาสต่างๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเพราะว่าเป็นอะไรคะพี่
เป็นเสือครับ เสือก็บอกเป็นเสือ
เป็นเสือ อ่าเป็นเสือ
ทำมือด้วยตะครุบโอกาสการลงทุน
อ่าแต่
อ่า
เสือของเรา
ว่าตะครุบไหวไหม
ตะครุบเราเทรดด้วย เค อี ไอ Trade
อ่า
เทรดมากจนนิ้วล็อกเลยครับ
อ๋อนิ้วนี่คือนิ้วล็อก
นิ้วล็อกครับ
ตายแล้วน่าสงสารจริงๆเลยนะคะ
ครับ
แสดงว่าชีวิตพี่อติเนี่ยวันๆก็อยู่กับเรื่องของออนไลน์
ใช่เราดูราคาหุ้นออนไลน์เทรดหุ้นออนไลน์เทรด
อ่า อ่า
อืม
อนุพันธ์ ทีเฟกออนไลน์ได้หมดเลยครับ
อ่า ดูคลิปออนไลน์ด้วย
ใช่
อ่า <laughs> ยอมรับเปล่า
ไปดู
คลิปคลิปวิดีโอความรู้ครับ
เออ โอเคหรือว่าดูเสือสมาร์ทย้อนหลังใช่ไหม
อ่ามีด้วยใน
เอ
YouTube มีแล้ว
อ่
อใช่ไหมใช่
นะครับครับ
า
ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเห็นแล้วว่า
ครับ
พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยก็เปลี่ยนไปชัดเจน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสำหรับนักลงทุนเองอยากจะมาลงทุนอย่างเสือหาโอกาสในอนาคตกับกลุ่มออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วเราต้องดูอะไรบ้างอะคะพี่ป๋อง
อืม ก็จริงๆแล้วในในในเดือนนี้เนี่ย
อืม
เราก็จะมาเจาะต่อ
อืมอืม
ในเรื่องของออนไลน์นะครับแล้วช่วงนี้ผมคิดว่าเราคงจะได้ยินเรื่องของนโยบาย
ค่ะ เออ
Digital Economy
เออเออเออ
นะ ดูเหมือนอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วล่ะนะแต่อยู่ในช่วงของการรอนะเราเราเราอาจจะต้องรอหน่อย
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
นะแต่จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสและกำลังจะเกิดแล้วมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าทำให้โครงสร้างพื้นฐานนะฮะของการสื่อสาร
อืม อืมอืมอืม เออ
จะดีขึ้น
ในบ้านเราเนี่ยจะเปลี่ยนไป
ในบ้านเราจะดีไปอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็มันก็คงนำไปสู่เรื่องของความสะดวกสบายในเรื่องของออนไลน์ด้วยอืม
อืม อ๋อ อย่างนี้พี่อติชอบเลย
ใช่ครับสะดวกสบายรวดเร็ว
ชอบไหมคะ digital economy พี่ได้ยินมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะมีความหวังกับมันมากน้อยขนาดไหนคะพี่อติ
ทันใจ เพราะเราสัมผัสอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับ
อ๋อ เออเออเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าโอ้ถ้ามาจริง
อืม
ก็น่าจะดี
ใช
นะคะ
่
แต่ประเด็นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยได้ยินข่าวมาตั้งแต่ต้นปีละแต่ยังไม่เห็นมีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันสักทีเลยนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเอ๊ะครึ่งปีหลังที่เขาบอกว่าภาครัฐจะทุ่มเต็มที่
อืม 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 จะมีการประมูลใบอนุญาต
อ่า
สี่จี
อ๋อเขาบอกอันนี้ชัดเจนละพฤศจินี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นก็มีความหวังแล้วล่ะ
อ่ามีความหวังเนาะ
อีกไม่กี่เดือนเองรอมาได้ตั้งนานแล้ว
อ่านั่นคือในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าคนที่มาเล่นบนโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เนี่ยสิอันนี้น่าสนใจกว่า
อืม อืม ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าผู้ผู้เล่นนะฮะหรือว่าโอเปอเรเตอร์ระดับโลกก็อยู่แถวแถวบ้านเราอยู่ในบ้านเราเนี่ยหลายรายเลย
อืม ค่ะ ใช่อุ้ยเขาบอกว่าเห็นโอกาสชัดเจนไงก็เลยเข้ามารุกตลาดนี้เต็มที่นะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนเราใช้กันอยู่ทุกวัน
อ่า อืม คิดอะไรไม่ออก
ถามอากู
ก็ ถามอาอากูอากูไหนคะเจ้านายเหรอ
Google
อ๋อ Google แหมนึกว่าพี่จะเล่นเบื้องบนหนูไม่ได้เลยนะคะ
เออ <laughs>
Google นั่นเองนะคะวันนี้เราก็เลยเชิญผู้บริหารของ
อืมอืม
Google Thailand เนี่ยมาเล่าภาพให้ฟังกันด้วยอ
อืมอืมตื่นืเต้นมากเลยเพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขามาเมืองไทยเนี่ยเขาเห็นอะไร
ม ถูกต้องเลยแล้วหลังจากนี้เนี่ย
อืม
Google Thailand เองกำลังจะทำอะไรต่อไปในอนาคตนะคะแล้วมันจะถูกแปลภาพมาเป็นเรื่องของโอกาสในการลงทุนได้อย่างไร
ใช่
ถ้าอยากรู้อดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหาข้อมูลเพื่อเตรียมพร้อมการลงทุนอย่างเสือกันต่อค่ะ
อืม